น้อมกุศลจิตร่วมอนุโมทนากับอาจารย์สินแสหลี่ไทเป็กนะคะ ท่านมอบปัจจัยจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อถวายสภาพคล่อง ในการจัดงานปริวาสกรรมที่วัดเขาดินมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรี งานเริ่มวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ ในภาพนะคะ คนงานกำลังปรับพื้นที่นะคะลานธรรมหน้าศาลาปฏิบัติธรรมนะคะเพื่ออาจะวางนะคะอิฐตัวหนอนนะให้กับพระคุณเจ้านะคะที่เข้าอยู่ปริวาสกรรมนะได้ อิริยาบถนะหรือว่าได้นั่งอย่างสบายนะช่วงเวลาฝนตกก็จะได้ไม่ชื้นแฉะนะคะตอนนี้ก็เร่งปรับพื้นที่นะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะคะในการจัดงานปริวาสกรรมนะน้อมกุศลจิตร่วมอนุโมทนากับท่านอาจารย์หลี่ไทเป็กและครอบครัวนะคะที่มอบปัจจัยจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อสภาพคล่องในงานนี้สาธุสาธุสาธุค่ะ